สำหรับชาวราศีมีนนะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับในเดือนธันวานี้นะครับธันวาหกหกนี้มีเรื่องอะไรกันบ้างนะแวะเวียนมารับฟังรับชมนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซะด้วยนะครับอ่ะเรื่องแรกเขาบอกโอ้โห นะมีเรื่องเข้ามาให้ปวดเศียรเวียนเกล้านะชาวราศีมีนเนี่ยโอ้โหต้องบอกกูเนี่ยต้องมานั่งคิดนะนั่งไต่ตรองนะนั่งนะประมวลผลนู่นนี่นั่นนะครับแหมอาจจะเกิดการเครียดนะหรือว่าปัญหาในชีวิตได้นะครับแหมเขาบอกว่าจะปล่อยวางนี่มันก็ง่ายไปนะครับเขาบอกว่าอ่ะก็มีเขาเรียกต้องคิดอย่างนี้แล้วกันเนาะถ้าว่ามันมีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้กันไปทีละนะทีละช็อตทีละ step แล้วกันเนาะเพราะว่าบางอย่างเนี่ย คุณเองเนี่ยไปเค้นมากเดี๋ยวประสาทมันก็จะแตกได้นะครับนะหรือว่าต้องต้องไปรับยากันได้นะครับนะก็ใจเย็นๆเนาะค่อยๆคิดค่อยๆทำกันไปนะอ่ะไปกันต่อนะครับสำหรับชาวราศีมีนก็บอกว่าราศีมีนเนี่ยนะ มักเจอกับอะไรมักเจอกับอรินะครับหรือว่าเจอกับไอ้คนที่แบบแหมมันเหมือนหน้าซื่อใจคดนะก็ต้องทำใจไว้สักนิดหนึ่งนะครับในเดือนธันวานี้นะดังนั้นเนี่ย เขาเรียกว่าคุณอาจจะต้องเจอคนที่รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับก็ต้องเอ่อปรับปรับกันไปนะหรือว่าบางคนบอกระแวดระวังตัวนี่ได้ไหมอาจารย์ก็บอกว่าเป็นการดีเลยทีเดียวนะครับแหมรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ยหรือบางอย่างเนี่ยนะเอ่อบางทีแบบมีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยทำเสร็จแล้วก็รีบเคลียร์รีบจบนะแยกย้ายนะครับนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยอยู่ไปนานๆเนี่ยเป็นอริกันซะเปล่าๆนะครับถัดไปสุดท้ายท้ายสุดนะเขาบอกว่าในเดือนนี้นี่แหมมันไม่รู้เจ้ากรรมนายเวรมันมาจากทรงไหนตรงไหนนะครับแหมมาฉุดมารั้งคุณนะมาสร้างปัญหาให้กับตัวคุณนะครับให้เจอปัญหาเจอภาวะอึดอัดนะครับหรือว่า ทำอะไรได้ยากแล้วกันนะมันเหมือนมันมันขัดนะเขาเรียกคนขัดลาภคนขัด ในเรื่องของ โชคดีกว่าประมาณนั้นนะครับนะถ้าเจอคนพวกนี้นี่ไอ้พวกคิดลบต่างๆนานาเนี่ยอยู่ให้ห่างนะจะเป็นดีที่สุดนะครับอ่ะยังไงก็ขอบพระคุณนะชาวราศีมีนนะครับนะให้เจอเจอในสิ่งที่ดีนะต้อนรับปีหกเจ็ดเลยนะครับขอบคุณที่แวะเวียนมารับฟังรับชมคลิปนะครับ